งูหรือปลาไหลครับ ดูทรงหน้าเป็นปลาไหลนะครับ มันทำอะไรอยู่มันหลับหรือยังไงครับ ตัวการหนึ่งที่ทำให้เป็นรู ขุดอีกแล้วเนี่ย สำหรับผมนะเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆในธรรมชาตินี่แหละ ปลาไหลแน่ๆแล้ว แล้วผมทำไงอ่ะ ผมต้องทำไงอ่ะ นี่ รูตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะ มันคือรูที่ปลาไหลทำว่ะ นะ ประจำอ่ะตรงเนี้ย นะผมจะลองดูเออแตะมันได้ล่ะ ถ้าคนอื่นก็คงจับมันนะแต่ผมไม่เป็นว่ะ เอ๊ะ นี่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  นี่นี่ มันก็พยายามอยู่แถวบ้านไปแล้ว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 นี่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  ของจริง สำหรับผมก็ Amazing อีกแล้วอ่ะ ปลาไหลในธรรมชาติ มันก็ไม่กลัว มันก็แค่หนีนะถ้าเป็นคนอื่นมันก็โดนจับกินแล้วอ่ะ ไปละ